สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกก็มีเพื่อนสมาชิกสอบถามมาว่าจะทำแกนกลางของเส้นสี่เหลี่ยมที่เชื่อมกันนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คำถามของคุณ อ๋อมาจากอยู่ห้อง อยู่บ้านสองเอ้ยบ้านหนึ่ง สมาชิกเขาถามมานะครับ คุณ เลเซอร์แพดนะครับแพดเพจนะครับแล้ว อันนี้เราก็ มาดูคำถาม ก็คือเขา ต้องการทำเส้นแกนกลางนะครับ แต่ว่า ทำเสร็จแล้วมันก็แยกๆกันออกไปนะครับ ก็ผมก็ทำให้ดูนะครับว่าให้ทำเป็น2เซตนะครับ ก็คือเซตแรกนี้เราก็ทำการแบบทำเส้นหนาแล้วก็ convert outline to object แล้วก็เชื่อมนะครับ ส่วนแกนกลางนี้เราก็ ทำเป็นเส้นอย่างเดียวแค่นี้ก็จะทำให้เป็นเส้นเดียวๆได้นะครับ นี้เพื่อนสมาชิกเขาแจ้งมาว่า เขา ไม่สามารถทำตามที่แนะนำได้นะครับ ก็คือไอ้อย่างนี้นี่ก็คือทำเป็นสองเซตนะครับ เพราะว่าคือเซตแรกก็เป็นเส้นขอบเซตที่2ก็เป็น แนวกลางอันนี้ผมก็จะลองทำให้ดูนะครับ อันดับแรกเราก็วาดอย่างเหมือนกับแบบของเขานะครับ ก็คือวาด สี่เหลี่ยม นะครับ แล้วก็เอาสี่เหลี่ยมนี่มาซ้อนซ้อนทับทับกัน เข้าใจว่าเป็นงานเหมือนกับ งาน ออกแบบ ผนังอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้เราก็ ทำให้เส้นเขาใหญ่นะครับ ก็คือทำแนวแกนเส้นให้ใหญ่ ใหญ่อีกนะครับ เอาสัก10 มิล โอเค อย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องการเส้นแกนกลางใช่ไหมครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้นะ มันเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็นขนาดของเส้นซึ่งใหญ่ ถ้าเราดูเป็น มุมมองแบบ wireframe เนี่ย มันจะ เล็กนิดเดียวนะครับ ก็คือมันจะมีความหนาของเส้นเข้ามาร่วมด้วย ทีนี้เราก็ ที่ผมให้บอกก็คือทำเป็น2เซตเราก็คือ เรา Copy เก็บไว้ก่อนเซตหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ เพื่อให้ง่ายนะครับ ผมคลิกขวาลากมาแล้วคลิกขวาผม Copy เก็บไว้ เซตหนึ่งนะทีนี้แล้วผมก็ ทำการตรงนี้ convert outline to object นะครับ convert outline to object จากนั้นกด ต่อเนื่องเลยนะครับ เชื่อม เมื่อเชื่อมเรียบร้อยแล้วเราก็ จะลงเส้นมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นต่อๆกันไปนะครับ ส่วนอันนี้เราก็ แค่ ลดขนาดให้เป็น hairline นะครับ ลดขนาดเส้นให้เป็น hairline กดโอเคนะครับพอมันเป็น hairline แล้วเราก็เดี๋ยวเราลงเป็นสีหน่อยจะได้เข้าใจนะ เราก็จับไปวางแค่นี้เองครับ ปิด snap ก่อน วางอย่างนี้แค่นี้เองนะครับเราก็จะได้แล้วส่วน ไอตัวที่เป็นแกนกลางเป็นเส้นเดี่ยวๆเห็นไหมครับ แล้วก็ข้างนอกก็เป็นเส้นเชื่อมกัน จริงๆอ่ะเราเวลาเราทำงานนี่เราก็บางทีคุณสมบัติของอีกอย่างหนึ่งมัน ใช้ไม่ได้กับอีกอย่างหนึ่งเราก็สามารถจะปรับปรุงได้โดยการใช้เป็น2ชิ้นไปนะครับอย่างเช่นผมวาดรูปเส้นตรงขึ้นมา1เส้นนะครับ แล้วผมก็กำหนดให้ เขามีขนาด เส้นใหญ่นะครับก็ประมาณ10 มิลแล้วกันเพื่อจะได้เห็นชัดนะครับ10 มิลทีนี้ ผมก็ใส่หัว ของ สอนเข้าไปปรากฏว่าหัวใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยเห็นไหม หัวใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยใช้งานจริงอ่ะอาจจะแบบว่าต้องการหัวที่มันเล็กกว่านี้หน่อย เราก็ไม่มีอะไรเราแค่ copy ขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งใช่ไหมครับ จากนั้นก็ ทำหัวให้เล็กลงนะครับ ทำเส้นให้เล็กลงพอเส้นเล็กลงหัวมันก็เล็กลงไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับหัวมันเล็กลงไปด้วยนะครับเราสักประมาณ5แล้วกัน อย่างนี้นะครับแล้วก็เส้นนี้เราก็ยัง คงเดิมของเขาอยู่นะครับ เราแค่เอาหัวออก นะครับแล้วก็เอาเส้นนี้เข้าไปแทรก แล้วก็ยืดไว้นิดนึง ให้หัวมัน มาใช้กับตัวนี้ เนี่ยแค่นี้เราก็ได้ เส้นใหญ่หัวเล็กแล้วนะครับก็คือไม่จำเป็นต้องใช้แค่เซตเดียวเราใช้แบบ สองเซตก็ได้นะครับในการที่ว่า เราจะ นำเส้นเนี่ยมาใช้ นะครับ แค่นี้เองนะครับอันนี้ก็คือรูปแบบเดียวกันนะครับที่เราสามารถจะใช้เส้นใหญ่บนเส้นเล็กได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เราเปลี่ยนสีไปแล้วเราก็วาง แค่นี้มันก็เรียกว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้เซตเดียวถูกไหมครับถ้าคุณสมบัติของมันไม่เหมาะสมนะครับในการเชื่อมแบบว่าเส้นเชื่อมเนี่ยเราก็แค่จับทำมันเป็น2เซตแค่นั้นเองนะครับ ลองทำกันดูนะครับแล้วก็ติดขัดตรงไหนก็ หรือว่าใครมีปัญหาสงสัยในการสร้างงานอะไรไม่ได้ก็สามารถจะพิมพ์มาสอบถามได้ขอบคุณครับ